สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น New Love Reading สำหรับคนโสดราศีมิถุน ประจำเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2020 ขอโทษด้วยนะที่ล่าช้าเนื่องจากผู้อ่าน ไม่สบายไปสัก 2-3 วันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยราศีมิถุน วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบให้ใต้คลิปด้านล่าง พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ แต่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งคิดถึงจังเลย ไม่สบายนอนซมไป 3 วันก็คิดถึงครอบครัวเราทุกๆท่านนะคะ เอาละราศีมิถุน เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยคนโสดคุณจะได้เจอใคร ใครกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ขอดู Energy โดยรวม New Love รักครั้งใหม่ของคุณ ราศีมิถุนค่ะ โอ้เป็นชาวธาตุดินนะคะ King of Wheel อาจจะเป็นคนแดนไกล Energy การเดินทางค่อนข้างสูงทีเดียวนะ ราศีมิถุนผู้อ่านมองดูในช่วง 1 หรือ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนับจากนี้ คุณมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกนะ อาจจะมี2 vibration 2 บุคลิก 2 หนุ่ม 2 สาว 2 คนนี่แหละเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจเลือก Energy Hangman และ Four of Wheel นะคะ บางท่านอาจจะได้เจอแล้วในเวลานี้ แต่อาจจะมีเกณฑ์การได้เจอใครบางคนเข้ามาอีกในช่วงนับจากนี้อาจจะมีชาวธาตุดินและธาตุน้ำเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจลองคบหาดูใจแล้วก็ตัดสินใจลองเลือกดูว่าใครกันแน่นะที่จะเป็นคนที่ใช่ที่จะกลายเป็นคนรักของคุณนะคะ บางท่านมองดูเหมือนคุณมีคนคุยแล้วเป็นชาวธาตุดินนะ แต่มีเกณฑ์อาจจะได้เจอชาวธาตุน้ำจากการเดินทาง2คน2บุคลิกแตกต่างมากๆนะ อีกคนหนึ่งจะดูนิ่งๆนะ ไม่ค่อยแสดงออกแต่ความรู้สึกจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์เนี่ยมีอยู่ อีกคนหนึ่งก็จะแสดงออกชัดเจนนะคะ Knight of Cups เป็นเรื่องของการแสดงออกที่ชัดเจนในเรื่องราวของความรักทำให้คุณรู้สึกยิ้มใจเต้นแรงตลอดเวลานั่นแหละคือเขาเลยนะ Energy เรียกว่าโรแมนติกทีเดียว ทีนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลือกเพราะ Energy Emperor และ Hangman มาเป็นความรักที่มั่นคงด้วยกันทั้งคู่ล่ะ แต่ทีนี้มันอยู่ที่สไตล์คุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจเลือกใครหรือสไตล์ไหน ในท้ายที่สุด Energy ออกมาบอกว่าคุณตัดสินใจเลือกได้ชัดเจน ลงตัว คุณจะสามารถเลือกคนที่ถูกใจได้ จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับคนที่คุณชอบ แต่ในช่วงระหว่างนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยกับการตัดสินใจเลือก ปวดหัวในการที่จะต้องตัดสินใจเลือกเลยแหละ เพราะจริงๆแล้ว Energy ดีด้วยกันทั้งสองคนเลย เป็น New Love เป็นรักครั้งใหม่ แต่ว่าธาตุน้ำอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วยมาก่อน อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกแอบปลื้มและไม่คิดว่าเขาจะเปิดเผยความรู้สึก ก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น ในท้ายที่สุดการตัดสินใจเลือกจะสิ้นสุดลง คุณจะตัดสินใจเลือกคนที่คุณรู้สึกดีด้วยมากๆจริงๆนะคะ ทีนี้ Ace of Wands ออกมาบอกว่าบางท่านอาจจะได้เจอจากโซเชียลมีเดียหรือว่าเจอแล้วตอนนี้กำลังคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียใช้เวลาทางโซเชียลมีเดียซะเป็นส่วนใหญ่ Wheel of Fortune อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนย้าย การได้มาเจอกัน Long Distance อาจจะมีเกณฑ์การนัดเจอกันในช่วงปลายปีก็เป็นไปได้นะ ก็สนามบินเปิดเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ วงล้อแห่งความรักหมุนติ้วติ้วเลยนะ อ่านแบบฮาๆมากเพราะรู้สึกว่าราศีมิถุน Energy Soft มากๆ เจ้าชู้ได้ในช่วงเวลานี้ไม่เป็นไรหมายถึงก็เป็นช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจเลือก แต่เราไม่ได้เล่นเกมแค่นั้นเอง คบหาดูใจพูดคุยสักระยะอย่าให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ตัดสินใจแล้วก็ค่อยๆเลือกดูกันไปทีละคน อย่าควบ2ควบ3นะ ครอบครัวเรานะคะ เพราะว่าเราก็เจ็บจากตรงนั้นมาเราจะไม่ทำแบบนั้นกับใคร มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆค่ะ แล้วก็ได้รักที่คอมมิตเมนต์มากๆด้วย อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าในช่วงเวลานี้คุณเป็นควีนเลยทีเดียวนะ คือมีคนเข้ามาเนี่ยถูกใจทั้งสองคน แต่คุณจะต้องอาศัยการพูดคุยเยอะๆ Hangman คู่กับ Queen of Wheel คือตัดสินใจพูดคุยเยอะๆ เรียนรู้ดูใจกันเยอะๆ จริงๆ แล้วก็มีในสต็อกแหละ แต่ค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป ถ้าใครบอกว่าไม่มีเลยในช่วงเวลานี้สต็อกว่าง เดี๋ยวสต็อกก็เต็มนะ เดี๋ยวมีเหรียญมาหยอดให้ เดี๋ยวจักรวาลส่งมาให้นะ อ่านฮาๆแบบนี้มั่ง เพราะว่า energy ค่อนข้างที่จะเบาสบาย เบาสมองค่ะ โล่ง ไม่มีดราม่า เป็น new ทั้งนั้น ไม่มีคนเก่า ไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้น การเริ่มต้นใหม่ล้วนๆ และเป็นการเริ่มต้นกับคนที่คุณถูกใจ 2 vibration คนหนึ่งอ่ะเข้มเข้มเคร่งขรึมเลยนะ อีกคนหนึ่งก็ออกแนวโรแมนติก แล้วแต่คุณเลือก เลือกที่ชอบ เลือกที่ใช่ค่ะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love ของคุณกันหน่อย Future Love ราศีมิถุนจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วคุณมีพลังมากเพียงพอในการที่คุณจะสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะมีใครไว้ในชีวิตก็ได้ Energy เนี้ยเป็น Energy ของการอธิษฐานด้วยค่ะ ง่ายๆคือ Angel ช่วยคุณตัดสินใจ คุณอธิษฐานขอเจอคนแบบไหน เวลาที่คุณคุยคุณจะรู้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยสองคนนี้ใช่ไหม ทุกอย่างมันกำลังจะ work ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี และเป็นไปในทิศทางบวกด้วยนะคะสำคัญคุณจะต้องบล็อก energy ความเครียดความกังวล ความไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้อะคำนี้ขอซื้อได้ไหมนะทุกสิ่งเป็นไปได้ ไหนอะไรที่เป็นไปไม่ได้บ้าง เราอยู่กันตรงนี้แม้ไม่ได้เห็นหน้าก็ยังให้กำลังใจกันได้ เยอะแยะมากมายเหลือเชื่อกับความรัก Power of Prayer ค่ะ ออกมาย้ำเตือนอีกครั้งว่า ง่ายๆ หลักในการตัดสินใจก็คือ ตั้ง list ขึ้นมาค่ะ สัก 10 ข้ออะแต่ผู้อ่านอยากให้สัก 20 ข้อและเขียนในเชิงบวกซินะ เช่น อบอุ่น จริงใจ โรแมนติก สายเปย์ รักคุณ ซื่อสัตย์นะคะ รักสุขภาพอะไรก็ตามที่เป็นเชิงบวก ไม่ต้องมีคำว่าไม่ เพราะเดี๋ยวเรดาร์มันไปจับคำว่าไม่ แล้วเดี๋ยวเราไม่ได้ที่เราต้องการไงคะ เราต้องคัดเอาแต่ที่เราอยากได้ถูกไหมนะ แล้วก็ลองดูว่า power ของการตั้งเป้าหมาย power ของการอธิษฐานภาวนา เวลาที่จักรวาลส่งใครมาให้ก็ตาม ถ้าเกิดมีตรงตามนี้คุณก็สามารถไปต่อได้นั่นเองนะ คือเราก็จะไม่เสียเวลาชีวิตนาฬิกาชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาลา Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างในช่วงเวลานี้นะ Romance Angel Children Energy 2 Vibration นอกจาก 2 Vibration แล้วคุณอาจจะเจอคนที่ Emperor อายุมากกว่าคุณเยอะ และอายุน้อยกว่าคุณเยอะ คุณอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อน เรียนรู้ดูใจกันแบบเพื่อนกันไปก่อนนะคะ แล้วคุณก็ค่อยตัดสินใจเลือกในภายหลังได้ แต่ความรักครั้งนี้ Children ออกมาบอกว่ามันจะเป็นความรักแบบมิตรภาพที่ดีนั่นแหละนะฮันนีมูนมีเกณฑ์การได้สวีทหวาน การออกเดท เดินทางแดนไกล ต่างถิ่นต่างแดน เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ หรืออาจจะ offer คุณไปหาเขาในช่วงปลายปีนะ อย่างที่ผู้อ่านบอกทันทีที่สนามบินเปิด วงล้อแห่งความรักหมุนติ้วติ้วเลยสำหรับบางท่าน Release your ex ปล่อยผ่านเรื่องราวเดิมๆ หยุดซะที่คำว่าเป็นไปไม่ได้ ขอซื้อวางเอาไว้ตรงนี้ แต่ปิดคอมเมนต์ เอาเป็นว่าวางไว้ที่ไหนก็ได้สักแห่งที่คุณรู้สึกว่า ไม่ต้องมีหยิบมันขึ้นมาใช้นะคำนี้ เพราะไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ค่ะ นอกจากคุณบอกว่า ใช่ชีวิตฉันเป็นไปไม่ได้จักรวาลก็บอกว่าอ่ะจัดให้ ดังนั้นจัดเอาที่เราอยากได้ดีกว่านะคะ เอาแล้วค่ะ ขอคำแนะนำจาก Archangel หน่อย มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ ในอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้น Yes ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้ มันเป็นจริงได้และมันสำเร็จได้แน่นอน คุณจะพบรักที่ดีค่ะ ใครอยากได้เนื้อคู่ คุณก็จะได้เนื้อคู่เห็นไหมคะ perfect timing นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วลงตัวที่สุดที่คุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณ Big Happy Change จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องราวชีวิตความรักของคุณเร็วๆนี้ คุณจะได้พบเจอคู่แท้ที่คุณถูกใจ พบรักแท้ที่ดีที่คู่ควรนั่นเองนะ แล้วก็ฝากอีกนิดหนึ่งเรื่องการงานก็ท่าทางจะ work ทีเดียวแหละ ข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ เรามาดูกันหน่อยนะ ขอข้อความจากความรัก ใครที่รอถุง love sachet อีกนิดนึงนะ ใกล้คลอดแล้วผู้อ่านปรับปรุง เรียกว่าปรับปรุงเยอะทีเดียวนะ เอาล่ะ You are my beloved คุณคือสุดที่รักของเขาค่ะ ขอให้คุณเจอสุดที่รักของคุณเร็วๆ Better than you and my dreams คุณคือความฝันที่ยิ่งกว่าความฝันดีงามมากยิ่งกว่าความฝันที่ดีทั้งหมดที่เขามีในชีวิต เรียกได้ว่าคุณคือสเปคเขาละ I need you ยิ่งกว่า want นะคะ need หมายถึงเขาต้องการที่จะมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ อยากจะแต่งงานกับคุณ อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ เพราะว่าเขาคือ soulmate ของคุณ ขอให้คุณทั้งคู่ได้พบเจอกันเร็วๆนะ โรแมนติกจริงๆคนนี้ รักและเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ